ตำรวจไซเบอร์รู้แล้วใครเป็นคนแฮ็ก Facebook แตงโมเผยจงใจให้สังคมสงสัยผบช.สอทหรือตำรวจไซเบอร์ยืนยันรู้ตัวมือแฮ็ก Facebook แตงโมแล้วจงใจให้สังคมเคลือบแคลงสงสัยระบุรอเพียงผู้เสียหายเข้าร้องทุกข์จึงดำเนินการตามขั้นตอนได้ย้ำแค่รู้รหัส iCloud ก็สามารถเข้าถึงข้อมูลได้แล้ว วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือตำรวจไซเบอร์เปิดเผยถึงกรณีบุคคลปริศนาโพสต์ Facebook และ Instagram ของแตงโมนิดาพัชรวีรพงศ์ตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาว่าตำรวจไซเบอร์สามารถตรวจสอบและทราบบุคคลที่โพสต์รวมถึงสถานที่ที่โพสต์ได้แล้วแต่จนถึงขณะนี้ยังไม่พบข้อมูลที่โพสต์นั้นมีข้อความหรือลักษณะเข้าข่ายความผิดกฎหมายอาญาจึงยังไม่มีการดำเนินการทางกฎหมาย พลตำรวจโทกรชัยกล่าวต่อว่าเบื้องต้นมองว่าลักษณะของการโพสต์มีความจงใจให้เกิดความสงสัยและร่วมแสดงความคิดเห็นมากกว่าการเปิดเผยหลักฐานทางคดีแต่ไม่ได้มีผลต่อรูปคดีซึ่งกรณีนี้ผู้เสียหายคือแตงโมแต่ได้เสียชีวิตไปแล้วดังนั้นหากคุณแม่และครอบครัวได้รับความเสียหายจากกรณีนี้และต้องการทราบว่าบุคคลที่โพสต์เป็นใครก็ให้มาแจ้งความกับตำรวจไซเบอร์ได้โดยทางตำรวจจะทำการตรวจสอบทันทีเช่นเดียวกับบุคคลที่ถูกนำภาพไปโพสต์หากได้รับผลกระทบก็มาแจ้งความได้เช่นกัน นอกจากนี้ตำรวจไซเบอร์ได้มีการตรวจสอบข้อมูลตั้งแต่เมื่อคืนที่ผ่านมาซึ่งพบความเคลื่อนไหวและพอทราบรายละเอียดบางอย่างกรณีนี้การตรวจสอบข้อมูลในมือถือไม่จำเป็นต้องมีมือถือของแตงโมอย่างเดียวแค่ทราบรหัสก็สามารถเข้าได้ส่วนรหัส iCloud ถือว่าเป็นจุดสำคัญเปรียบเสมือนสมองของบุคคลนั้นหากผู้ใดรู้และนำไปใช้ก็จะทราบข้อมูลสำคัญทั้งหมดซึ่งกรณีของแตงโมหากมีการผูกรหัส Facebook และ ไอ จี เข้ากับ iCloud ก็สามารถรู้และล้วงข้อมูลทั้งหมดได้ทันที